ออกมาพี่ๆเดินไปไหนมาไหนหยิบจับอะไรเหงื่อออกที่รัก จะมีคนทักพี่ว่าโอ้ยใช้อะไรทำไมมันหอมอย่างนี้เพราะว่าพี่ที่เขาเอฟไปให้แฟนเขาใช้เขาบอกเจ้านายถามว่าซื้อน้ำหอมเมืองนอกมาใช้เหรอนะคะหนูเลือกเกรดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสให้กับพี่ๆในหัวน้ำหอมของการก่อนปรุงนะแล้วเรามาปรุงกัน ถ้าหนูอยากได้หวานอีกนิดต้องเพิ่มกลิ่นวานิลาต้องเพิ่มกลิ่นจัสมินต้องเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยให้หนูนะที่รักเรามาปรุงกันใหม่เลยน้ำหอมเนี่ยเป็นตัวที่ปรุงใหม่นะคะเป็นสารตั้งต้นที่ได้ปรุงใหม่ด้วยนะที่รักนะคะนะราดน้องหนูคอควายเลขหนึ่งค่ะเรียบร้อยนะใคร ซี เอฟ ไม่ติดลองแคปรูปแล้วส่งหาน้องแอดมินในข้อความ Messenger หลังบ้านเด้อที่รักเด้อต่อไปต่อไป ต่อไปนะจ๊ะอาจารย์ขึ้นห้าหางให้แฟนเพจหน่อยค่ะแปดหางอยู่ตรงนี้นะที่รักที่รักตัดแปดหางได้เลยเดี๋ยวหนูจะขึ้นห้าหางให้กับแฟนเพจนะคะระหว่างนี้นะอ้าวอาจารย์เคเออเหลือซะแล้วขออภัยด้วยค่ะ ต่อไปเป็นกลิ่นที่เป็นใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายถ้าใช้ผู้ชายก็จะเป็นผู้ชายหล่อๆถ้าใช้ผู้หญิงก็จะเป็น working woman นิดนึงคล่องตัวหน่อยนะคะ
รอแบบไหน
อ่า
รอแบบไหน
หล่อแบบอาจารย์ชัดเลยฉีด แต่แต่กลิ่นไม่เหมือนกันอ่ะ กลิ่นมันอยู่ที่เหงื่อที่หนูบอกค่ะ ทำอะไรมันต้องพิเศษใช่ไหม สมมุติว่าสีเขียวหรือสีอื่นก็ตามพี่ๆฉีดอ่ะ พอถ้าถ้าเกิดฉีดที่ตัวแบบนี้มันจะติดเสื้อผ้ากลิ่นจะใกล้เคียงกันไม่ต่างกันกับความหอมที่เราได้กลิ่น แต่กลิ่นที่จะเป็นฟีโรโมนหรือว่ากลิ่นที่เป็นเฉพาะกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเราฉีดตรงจิตจุดชีพจรพอเหงื่อออกเดินแล้วเราจะมีความรู้สึกเลยว่า มันจะหอมคนละแบบอ่ะมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเรานะมันจะเป็นเอกลักษณ์ที่บ่งบอกได้ว่าอืม พี่ เทสดีมากอย่างนี้เลยค่ะนะพี่จ๋านะคะนะ ของอาจารย์ชัดค่ะนะคะน้อหนูคอควายเลขสองวันนี้จากห้าร้อยเป็นพันนะจากเป็นพันให้ห้าร้อยเก้าสิบวันนี้ให้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเพราะอาจารย์ชัดอายุสามสิบเก้า แฟนเพจบอกใช่เลยฮ่าฮ่านะใช่ไหมเห็นภาพเลยใช่ไหมจ๊ะใครที่เมาน้ำหอมเนี่ยหนูเป็นคนหนึ่งที่มึนน้ำหอมเมาน้ำหอมเพราะฉะนั้นหนูเลือกเลือกเยอะแล้วก็เลือกมากฟังดีนะคะเลือกไม่ใช่เรื่องนะพี่จ๋า
อันนี้กลิ่นของอาจารย์ชัดนี่อยากจะ present เลยว่า
กลิ่นของอาจารย์ชัดจะบ่งบอกแล้วฉีดแล้วหล่อละมุน นะฉีดแล้วแบบเป็นคนสวยเท่อย่างนี้เลยค่ะพี่จ๋านะคะนะตัวนี้ ตัวสารสกัดที่แพงที่สุดที่ใส่ไปคือเมล็ดพริกไทยสีชมพูที่เหมาะสำหรับการทำน้ำหอมนะกลิ่นที่บ่งบอกว่า หล่อ smart สวย smart เป็นยังไงอะนะคะ นี่นะคะนะ หอมเลยจริงพี่จ๋านะคะ <laughs>
อาจารย์ อย่าเปลี่ยนแก้วให้
อาจารย์ห้าหางเรายังไม่ได้ตัด
เอ้าอ๋อเหรอ
เรายังไม่ได้ตัดห้าหางหนูบอกหมายถึงเหมือนหนูจะตัดขึ้นห้าหางให้แฟนเพจ แฟนเพจทักมาแฟนเพจเดี๋ยวหนูขอโทษค่ะ แฟนเพจทักมาอาจารย์อาจารย์ห้าหางมันเหมือนงวดที่แล้วเลยนะ
ยังไม่
เดี๋ยวหนูตัดให้วันนี้ค่ะแต่เดี๋ยวเราตัดขึ้นห้าหางให้แฟนเพจนะคะ นะเอาแปดหางออกก่อนเนาะกราบขออภัยแฟนเพจด้วยนะคะ กลิ่นนี้เป็นกลิ่น เลขแรกของห้าหางค่ะ เลขแรกของห้าหางนะ เก้าสี่ระหว่างกระดกเป็นหกสี่ค่ะ ห้าหางนะเลขแรกนะจ๊ะ ระวังกระดกเป็นหกสี่นะเลขห้าหางเลขแรกค่ะที่รักจ๋า นะต่อไปจ้ะ นะฮะ เอ่อ เจ็ดสองค่ะ ต่อไปจะพี่จ๋า ทันไหมจ้าคุณเสกคนรอทันไหมค้างเหรอพี่จ๋าดูให้หนูหน่อยค่ะค้างไหม ค้างไหมค้างไหมใครเพิ่งเข้ามาใหม่อย่าลืมนะคะ ซี เอฟ อย่างอื่นแล้วอย่าลืมนะคะราดหมอม้าคอควายเลขศูนย์นะคะ Sleeping Mask มาร์คหนึ่งซองมาร์กได้ สามถึงห้า วันค่ะนะหน้าเด้งฉ่ำฟูแต่งหน้าติดชั่วข้ามคืนนะใช้เกินยี่สิบแปดวันมาร์กเกินยี่สิบแปดวันติดต่อกันพี่ๆจะได้ ความกระจ่างสว่างใสนะคะกระจุดด่างดำจะแลดูจางลงอย่างเห็นได้ชัดรหัสมอม้าคอควายเลขศูนย์นะคนละหนึ่งซองแจกฟรีค่ะลองดูนะคะซองละเก้าสิบเก้าบาทไม่ได้ขายนะวันนี้แจกฟรีรหัสมอม้าคอควายเลขศูนย์แต่ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าอยากได้เพิ่มอีก รหัสขายคือมอม้าคอควายเลขหนึ่งซองละสามสิบเก้าบาทจัดโปรโมชั่นค่ะนะพี่จ๋านะคะต่อไปค่ะเลขต่อไปนะคะพี่จ๋า เอาละนะแฟนเพจนะ เลขต่อไปจ้า เลขต่อไปนะ เจ็ดเก้าค่ะ ระวังกระดกเป็นเจ็ดหกค่ะ ตัวต่อไปจะที่รักจ๋ารอแป๊บนึงนะคะ หมอมาข้อควายเลขศูนย์ใครเซฟไม่ติดแคปรูปได้นะคะส่งหาน้องแอดมินในข้อความ Messenger หลังบ้านค่ะนะวันนี้เป็นรหัสแจกให้กับแฟนเพจไปทดลองใช้กันใช้ดีแล้วอย่าลืมนะ นะต่อไปจ้ะ เลขต่อไปนะคะ แปดศูนย์ค่ะ
มีแฟนเพจขอวิซี
เลขต่อไปแปดศูนย์ค่ะจ้ะ
มีแฟนเพจขอวิซีมาครับ
วิซีได้อ่าคอเจนมีไหมจ๊ะ
อืมไม่
พี่เขาอัปเดตสต็อกมายัง นะ มา หรือแต่ว่าคุณแม่พี่เขาเข้าโรงพยาบาล น่าจะยังไม่ได้อัพนะ อ่ะต่อไปนะที่รักนะ ทันไหมจ๊ะเดินเร็วคือเจ็ดและแปดนะคะ เด่นงวดนี้จ้ะ เลขร้อยงวดนี้คือเจ็ดแปดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ไม่มีเลย
เจ็ดแปดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
มีแต่อันนี้
ได้ค่ะ อ่ะเจ็ดแปดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะได้ได้เจ็ดแปดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะที่รักจ๋า ทันไหมทันไหม ทันไหมจ๊ะทันไหมจ๊ะเจ็ดแปดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นะ
อาจจะ จะจะวันนี้วันนี้จัดทีแปดปะ
ซี แปด มีใครอยากได้ ซี แปด บ้าง ใช่ค่ะอาจารย์สวยมากๆเลยค่ะ แฟนเพจพูดจาน่ารักมากเจ็ดแปดเป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ฮะ
เดินเร็วคือเจ็ดและแปดนะเดินเร็วคือเจ็ดและแปดและเจ็ดแปดก็เป็นเลขร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นเลขค่ะเลขอยู่ซ้ายมือกับขวามือมุมจอด้านบนนะที่รักนะเห็นไหมเอ่ย
เจ็ด
เลขอยู่ซ้ายมือกับขวามือบนบนจอนะคะ
อยู่บน อยู่บนหัวอาจารย์เลยค่ะ
พี่ๆบอกทันนะจ๊ะ พี่ๆเห็นใช่ไหมจ๊ะ ว้าวแฟนเพจบอกนะคะ ดีใจดีใจดีใจอ่ะ <laughs> โอเคไหม นะคะ
เอ็ม ซี ที มี อยู่
อ่ะเอ็ม
มีอยู่บ้าง
ซีทีมีส่วนหนึ่งมีส่วนหนึ่งอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวตัวอย่างก็กินจนหมดอยู่แล้วนะ
เอ็ม ซี ที กินตัวอย่างซะเรียบแล้ว ที่รัก ทำยังไงดีนะคะ
เรื่องจริงนะ
จริงหนูก็กรอกปากวันละสองซองสองซองอาจารย์
เนี่ย
เอ็ม ซี ที ใกล้เบิร์ดแล้ว
อะไรอะไรอะไร
<laughs> บำรุงสายตาค่ะแปดสิบเก้าบาทนะคะ
บำรุง
แปดสิบเก้าบาทนะคะโอ้ยชมถูกชมไม่ได้ค่ะพี่จ๋า มันใจมันได้ค่ะพี่จ๋า
อสี่
<laughs> รหัสนะออ่างเลขสี่วันนี้ให้แปดสิบเก้าบาทจ้ะที่รักจ๋าออ่างเลขสี่วันนี้ให้แปดสิบเก้าบาทจ้ะที่รักจ๋า รหัสออ่างเลขสี่จ้ะ บำรุงสายตาจ้ะที่รัก นะคะเดี๋ยวหนู เน้นให้นะคะพี่จ๋าแล้วก็เดี๋ยวตัดสามหางกับ ตัว ตัวตัดสามหางให้กับเอ่อ